ขอต้อนรับเข้าสู่ Fight Club Thailand สังเวียนที่จะเปลี่ยนความรุนแรงให้กลายเป็นมิตรภาพสุภาพทางด้านซ้ายมือชื่ออะไรครับ
ปีเตอร์ครับ
ปีเตอร์ทำอะไรอยู่ตอนนี้
นักแสดงครับ
นักแสดงทำไมถึงอยากมาลง Fight Club
อยากให้หัวใจสูบฉีด
หัวใจสูบฉีดนะโอเคสุภาพบุรุษทางด้านขวามือครับชื่ออะไรครับ
หมายเลข7ครับ
ทำไมถึงมาลง Fight Club อีก
ก็วันนี้ความจริงมาดู
มาดู
ภรรยาอนุญาต
อ๋อภรรยาอนุญาตโอเค
ต้องกราบขอบคุณภรรยา
<laughs> โอเคครับ Fight Club Thailand ของเราไม่แพ้ไม่มีชนะนะครับลูกผู้ชายหนึ่งต่อหนึ่งเท่านั้นให้เกียรติซึ่งกันและกันด้วยอ่อนน้อมแต่แข็งแกร่งนั่นคือความหมายของสุภาพบุรุษชนหมัดแล้วถอยออกไปครับ ไป
พี่แบงค์ไฟดับ
เบรกเบรกเบรก โอเคพร้อมพร้อมไป เบรกเบรกเบรก ไป
ไปฝั่งนู้นไป
ก่อนดูรอบ เหนื่อยหายใจลึกๆหายใจเข้าลึกๆแรงร่างกาย โอเคได้ พร้อม ไป นะ พร้อม ไป โอเคยกครับ ลืมตาลืมตาหน่อยลืมตาได้ไหม
พยาบาลครับพยาบาลครับ
น่าจะเป็นเลือดข้างใน
ต่อยโดนตา
ตาแดง
ลืมตาไหวไหมอ่ะ
คุณหมอเดี๋ยวหมอตรวจท่านประธานให้ผมด้วยนะครับ ผมโอเคอยู่
เดี๋ยวไปรอข้างนอกก็ได้ หรือว่าเขาพูดพา พบกันใหม่ปีหน้า